ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะวันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 คำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ นะคะ The World นะคะ อัศวินดาบนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ Justice นะคะ ในส่วนของการงานนะคะของคนวันอาทิตย์มีความรับผิดชอบนะคะนะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะนะเกี่ยวกับด้านของการงานได้ดีนะคะ นะสมองสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะเกี่ยวกับด้านของการงานใครหลายๆคนเขาเรียกว่าทำงานแข่งกับเวลาได้ด้วยนะคะวิ่งรอกนะคะนะประเภท หน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจผู้พิพากษานะคะหรือประเภท โลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลต่างชาติต่างภาษานะคะสินค้า นำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะงานทางด้านประเภทที่ทำอยู่นะคะเรียกว่า คุณมีความรับผิดชอบดีมากนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะสมองดีนะคะสติปัญญาดีนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะราชินีเหรียญเขาเรียกว่าผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือใครบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะการซื้อการขายนะคะนะซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะหรือว่า เกี่ยวข้องกับบ้านนะคะเกี่ยวข้องกับกู้แบงก์กู้ธนาคารการซื้อที่ดินนะคะได้นะคะเขาเรียกว่าดวงดีนะคะของคนวันอาทิตย์นะคะมีดวงเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครหลายๆคนกำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารเขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะการเดินทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่มี คู่รักเป็นต่างชาตินะคะเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคู่รักของเราเดินทางมาหาเรานะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เจอนะคะ นะในส่วนของการงานมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะคะนะเงินเดือนอัพก็ได้นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนนะคะเป็น ได้ถึงต่างชาติบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขยวดยานพาหนะนะคะพร้อมทั้ง บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข1001นะคะ1001นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะเขาเรียกว่ามีเข้ามามากมายนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่า อยากจะทำนะคะในสิ่งนั้นอยากจะทำในสิ่งนี้นะคะนะ9ดาบ7ถ้วยนะคะเขาเรียกว่าจินตนาการนะคะมีความกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะการลงมือทำนะคะจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะมันเป็นความคิดของคนด้วยนะคะนะพักผ่อนก็น้อยนะคะนะหลับไม่สนิทนะคะหลับหลับตื่นตื่นระวังมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะใครหลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าความดันนะคะนะไมเกรนนะคะเจ็บคอนะคะพวกนี้นะคะต้อง ดูแลสุขภาพนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรือว่าบางคนก็กินยาหาหมอนะคะนะหมอนัดอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะใครหลายๆคนนะคะเครียดนะคะอยากไปวัดอยากไปนั่งปฏิบัติธรรมอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์นะคะ หรือนะคะนั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะก็ได้นะคะในช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องใช้สติต้องใช้เขาเรียกว่า จะทำอะไรนะคะคิดให้เยอะคิดให้มากนะคะนะ เขาเรียกว่าความละเอียดความรอบคอบต้องมาก่อนนะคะ8ไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากหรือเขาเรียกว่าใครที่ทำอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่างานเยอะนะคะความรับผิดชอบสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับนะคะหรือเขาเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบได้ด้วยนะคะใครหลายๆคนกำลังคิดอยากจะขยับขยายงานอยู่นะคะหรือมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานอยากจะขยับขยายงานนะคะความคิดก็อาจจะเขาเรียกว่าคิดไปก่อนกังวลใจไปก่อนนะคะก้าวดาบมาประกบตัวเรานะคะนะจะดีไหมจะไหวไหมจะรอดไหมนะคะในความรู้สึกของเรานะคะความคิดหลายๆคนนะคะเป็นแบบนั้นนะคะ ในส่วนของคนที่ว่างงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะอย่าอยู่เฉยอย่ามัวแต่จินตนาการอย่ามัวแต่ฝันอยู่นะคะนะเราต้องลงมือทำนะคะ ในส่วนของ การเงินในช่วงนี้นะคะมีดวงซ่อมแซมปรับปรุงนะคะนะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดนะคะนะจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินซะมากนะคะหรือว่าในวันนี้นะคะหรือว่าในช่วงนี้อาจจะไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยไม่อยากจะก็เรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ยังต้องเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7908นะคะ7908นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันอังคารนะคะ9ดาบใครหลายๆคนนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ นะเครียดนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนั้นนอนหลับไม่สนิทนะคะหลับเขาเรียกว่าหลับหลับตื่นตื่นนะคะระวังเจ็บป่วยไม่สบายนะคะโดยเฉพาะประเภทความดันนะคะพวกนี้นะคะนะมึน ปวดหัวไมเกรนนะคะเจ็บคอนะคะนะมีเสมหะนะคะ The World นะคะ นะมีดวงเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครหลายๆคนกำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะนะอาจจะมีความกังวลนะคะนะจะผ่านไหมนะคะวีซ่าจะผ่านไหมจะรอดไหมนะคะนะแต่หลายๆคนนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ นะแต่อาจจะมีความล่าช้าบ้างนะคะเพราะยังมี9ดาบอยู่นะคะก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะนะอาจจะต้องรอเวลารอโอกาสนะคะ ในส่วนของการงานนะคะในช่วงนี้นะคะนักงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะหรือว่าแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะการก่อสร้างนะคะคนขายประกันนะคะ มูลนิธินะคะนักงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะมากนะคะเขาเรียกว่างานเยอะงานมาก นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดนะคะทำบุญนะคะนะไปงานศพนะคะงานอวมงคลนะคะหรือบางคนก็เขาเรียกว่าอาจจะไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะได้ด้วยนะคะ อารมณ์ของคนวันอังคารนะคะจะพูดจะคุยอะไรในช่วงนี้นะคะคิดก่อนที่จะพูดนะคะนะคำพูดของเรานะคะเขาเรียกว่าอย่าใจร้อนนะคะนะ3ดาบ9ดาบนะคะอาจจะก็เรียกว่าอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะรวมทั้งสุขภาพนะคะอย่างที่บอกนะคะ เจ็บคอนะคะระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะนะดื่มน้ำเมาพวกนี้นะคะนะระบบทางเดินหายใจติดขัดมีเสมหะด้วยนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้ต้องระวังคำพูดต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆมีโอกาสมีปากเสียงแต่ยังเป็นความรักที่คาราคาสังนะคะยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะ คนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดหลายๆคนนะคะเพิ่งจะอกหักมานะคะหมาดๆเลยนะคะนะยังกังวลใจนะคะนะจะเริ่มใหม่ดีไหมจะ เรียกว่ายังไม่โฟกัสนะคะนะกับสิ่งนี้แต่บางคนนะคะก็มีนะคะนะมีโอกาสได้เจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ จะเป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะใครที่มีโอกาส เดินทางไปร่วมงานศพนะคะหรือว่าไปเสี่ยงเซียมซีนะคะเขาเรียกว่า เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงได้หรือไปงานศพก็จะมีโชคจากคนเสียชีวิตด้วยนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9135นะคะ9135นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ9ไม้เท้า3ดาบ5เหรียญ2เหรียญคนวันพุธในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยนะคะกับสิ่งต่างๆภาระมากมายนะคะนะเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะ9ดาบนะคะในส่วนของการเงินนะคะเหนื่อยนะคะนะการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนด้วยในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายที่รออยู่นะคะเต็มไปหมดนะคะ นะมีโอกาสหยิบยืมทางการเงินนะคะจากหนี้นอกระบบนะคะแต่อาจจะมีการเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ นะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับหรือว่ากดบัตรเครดิตนะคะก็ได้นะคะ นะในส่วนของการงานนะคะใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะนะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานหรือว่าอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะรู้สึกเหนื่อยๆกับงานที่ทำอยู่นะคะนะความเขาเรียกว่าอาจจะเป็นภาระเข้ามาหลายๆอย่างนะคะหรือเอกสารกำลังจะหมดลงนะคะนะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะหยุดดีนะคะสองดาบความคิดยังสับสนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะนะก็ถ้ามีเวลาก็หาเวลาไปพักผ่อนบ้างเขาเรียกว่ารีแลกซ์นะคะนะสัก2วัน3วันกลับมานะคะจะมีพลังมากขึ้นเริ่มที่จะ การเริ่มต้นงานใหม่ก็จะดีขึ้นนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านประเภท โลกออนไลน์นะคะนะสื่อทีวีสื่อโทรทัศน์นะคะหรือประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะนะคนขายประกันทุบขุดเจาะนะคะงานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะเยอะความรับผิดชอบมากมายก็เรียกว่างานเยอะงานมากแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะนะหยิบยืมหรือน่นพังนี่พังน่นเสียนี่เสียรวมทั้งโทรศัพท์นะคะมีโอกาสตกแตกตกหล่นมีโอกาส ซ่อมแซมนะคะต้องทำให้เราต้องเสียเงินนะคะเกี่ยวกับส่วนนี้ได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะติดขัดเจ็บคอนะคะมีเสมหะด้วยนะคะอารมณ์ในช่วงนี้ของคนวันพุธต้องระวัง คำพูดนะคะนะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะคะเพราะอารมณ์ของเราหงุดหงิดนะคะไม่ค่อยจะสบายอกสบายใจนะคะมันก็มีโอกาสที่จะไปทำให้ความรู้สึกของคนฟังนะคะ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็ต้องระวังอารมณ์นะคะนะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ โฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินเสียมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข9352นะคะ9352นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ8ถ้วยนะคะพักผ่อนน้อยหรือเปล่านะคะตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานนะคะกะดึกได้ด้วยนะคะนะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานด้วยจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะรวมทั้งการเงินก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะแต่เราต้องเก็บด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะการเงินไม่ถึงกับขาดมือนะคะนะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่หรือใครบางคนกำลังคิดนะคะอยากจะเริ่มงานใหม่ๆนะคะมีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานนะคะทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะซิกเซนส์ลางสังหรณ์นะคะของคนวันพฤหัสในช่วงนี้แม่นยำนะคะนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะเป็นนัก present เป็นนักความคิดนะคะนักพูดนักคุยนักเจรจานะคะช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะขายดิบขายดีนะคะเรียกว่าโลกโซเชียลนะคะเน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะเน้นการพูดหน่อยนะคะคุณเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วนะคะ นะประเภทขาย เสื้อผ้าเด็กนะคะของเด็กพวกนี้นะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะ7ถ้วยนะคะจินตนาการนะคะอยากจะทำไปหมดนะคะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้นะคะ ทำได้นะคะคนวันพฤหัสสมองดีนะคะก็เรียกว่าสติปัญญาดีนะคะน้องๆหนูๆนะคะใครที่กำลังเรียนนะคะเกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษาช่วงนี้ก็เรียกว่าสมองดีขึ้นนะคะเกรดอาจจะอัพขึ้นดีขึ้นนะคะได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่ใครหลายๆคนนะคะมีโอกาสอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอาจจะอยู่กันคนละที่ อยู่กันคนละจังหวัดนะคะหรือทำงานสวนทางกันก็ได้เข้ากะดึกนะคะได้ด้วยนะคะนะก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันคนโสดนะคะคนโสดหลายๆคนนะคะใครบางคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะ ยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะนะเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข8017นะคะ8017นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเพราะคนวันศุกร์จะได้โชคนะคะการเงินนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้ใครบางคนมีโอกาสได้รับเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะ นะเขาเรียกว่าการเงินจะได้รับข่าวดีนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีโอ้ยคิงเหรียญนะคะนะจะได้จากทั้งผู้หญิงและผู้ชายเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะความเข้มแข็งนะคะราชินีดาบเป็นคนเก่งคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ นะเขาเรียกว่าผู้หญิงที่เก่งนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งนะคะความรับผิดชอบสิ่งต่างๆเข้ามานะคะแต่คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ นะปกป้องคนในครอบครัวนะคะความรับผิดชอบนะคะกัลยาณมิตรนะคะอัศวินถ้วยจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่คนวันศุกร์ไม่คิดร้ายกับใครนะคะนะคิดดีกับคนอื่นคิดดีกับคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างก็ คิดดีกับเรานะคะก็เรียกว่าจะมีถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะจะมีลูกค้านะคะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะจะมีเพื่อนคนรู้จักนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะก็ พูดดีๆกับคนรักนะคะบางคนมีโอกาสได้เงินได้ทองจากคนรักนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะในช่วงนี้มีโชคมีลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9000นะคะ9000นะคะต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์สี่ถ้วยใครหลายๆคนนะคะคนวันเสาร์ในวันนี้นะคะนะเขาเรียกว่าเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อตั้งแต่เช้านะคะนะบางคนไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้นะคะนะมีสี่ถ้วยขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างเราก็อย่าไปเร่งกับ เวลาอย่าไปฟิกกับสิ่งต่างๆที่เราวางไว้นะคะนะมันก็เรียกว่า สี่ถ้วยก็คือความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะนะเราอาจจะอย่าไปเร่งนะคะนะราชินีถ้วยนะคะนะ ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่นะคะนะคุณผู้หญิงนะคะยังเขาเรียกว่ายัง มีปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นยังมีภรรยานะคะยังให้ความดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะอาหารการกินนะคะนะยังอุดมสมบูรณ์นะคะนะบางคนคิดมากคิดเยอะนะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่าตื่นเช้านอนดึกดับไม่สนิทนะคะ นะถ้าในส่วนของการงานนะคะบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับติดช่วงกลางคืนก็ได้นะคะเข้ากะดึกนะคะได้ด้วยนะคะพักผ่อนน้อยนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ8ดาบนะคะงานเยอะนะคะงานมากใครที่ทำบางคนก็เรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะนะความรับผิดชอบนะคะนะทำหลายๆด้านทำหลายๆหน้าที่นะคะนะดึกดื่นมืดค่ำได้ด้วยนะคะ นะอารมณ์อาจจะมีบ้างนะคะไม่ได้ดั่งใจรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆนะคะก็มีนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ มีดวงเดินทางนะคะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอาจจะ มีโอกาสต้องพลัดพรากนะคะนะอาจจะอยู่คนละจังหวัดอยู่กันคนละอำเภอหรืออยู่บ้านเดียวกันนะคะทำงานสวนทางกันก็ได้นะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันคนที่เป็นโสดนะคะถ้าทางด้านของความรักนะคะใครหลายๆคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะหรือบางคนก็เรียกว่าช่างเลือกนะคะโน่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีนะคะ ต้องเปิดใจนะคะนะต้องเปิดใจให้กับ ตัวเองนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4088นะคะ4088นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ